สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ สวัสดีพ่อค้าแม่ค้าที่ขายกระเป๋าหนังด้วยนะครับผม สวัสดีทางช่อง YouTube ช่างแดนเป๋าตังด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับที่ 11 กันยายน 2567 นะครับผม วันนี้ก็มีกระเป๋าตังหนังแท้นะครับ ลูกค้าออเดอร์มาทั้งหมด 300 ใบนะครับ หลังจากที่เราจีบมุมแล้วก็เย็บเสร็จแล้วก็ชินขอบนะครับ ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปก็คือการตรวจเช็คคราบกาว ตรวจเช็คความสะอาดความเรียบร้อยนะครับ QC ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้านะครับผม นี่ฮะ ตอนนี้ทีมงานเรากำลัง ตรวจคราบกาวนะครับ ทุกซอกทุกมุมนะครับเก็บให้หมดนะครับคราบกาวนะครับเพื่อความเรียบร้อยความสวยงามนะครับผม จากนั้นพนักงานเราก็จะใช้น้ำมันสนนะครับเช็ด ทำความสะอาดนะครับผม นี่ฮะ ตอนนี้ทีมงานเรากำลังเช็ดนะครับ ความสวยงามนะครับผมนี่ฮะ พอเสร็จแล้วนะครับนี่ฮะ ก็สวยงามเรียบร้อยนะครับผม ไม่มีคราบกาวแล้วก็คราบชอล์กนะครับไม่มีนะครับเก็บงานให้หมดนะครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับผม กระเป๋าตังหนังแท้นะครับที่ เพื่อนๆเห็นก็จะเป็นหนังออยฟูอัพนะครับลูกค้าสั่งมาทั้งหมด3สีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่ก็จะเป็นสีแทนนะครับผม สีแทนยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็สีน้ำตาลนะครับผมมีทั้งหมด3สีนะครับกระเป๋าตังหนังแท้หนังออยฟูอัพนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ กำลังตรวจเช็คทำความสะอาดกันอยู่นะครับผมนี่ฮะ ฝากด้วยนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่สนใจกระเป๋าหนังแท้ราคาส่งนะครับจากผู้ผลิตโดยตรงนะครับผม แล้วก็จากช่างผู้ชำนาญงานด้วยนะครับ ออเดอร์ทั้งหมด300ใบนะครับตอนนี้ใกล้เสร็จแล้วนะครับ สวยงามนะครับ เสร็จแล้วเราก็แพ็ค จัดส่งให้ลูกค้านะครับผม กระเป๋าตังค์หนังแท้ราคาส่งนะครับขั้นต่ำ6ใบนะครับ แต่ลูกค้าเจ้านี้ขายดีมากนะครับผมก็สั่งทีนึงก็300ใบนะครับผม ขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับที่กดเข้ามาติดตามแล้วก็รับชมนะครับการทำกระเป๋าหนังนะครับผม หลักๆที่ผมทำนะครับจะเป็นกระเป๋าตังค์นะครับกระเป๋าตังค์หนังแท้นะครับผม อย่างตัวนี้นะฮะนี่ฮะข้างในเนี่ยก็จะเป็นหนังนะครับ ไม่ใช่ PU นะครับเป็นหนังเฟอร์นะฮะหรือว่าบางคนเรียกว่าหนังเฟอร์นิเจอร์นะครับผม ต่อไปเราก็จะแพ็คนะครับเดี๋ยว ทีมงานเราก็จะแพ็คใส่ถุงลงลังส่งให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้กำลังตรวจเช็คอยู่นะครับผม นี่ครับ ส่วนตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับรอแค่แพ็คใส่ถุงนะครับ สวยงามนะครับ ดูขั้นตอนการทำนะครับนี่การเย็บสำคัญนะครับในการทำกระเป๋า ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าใหญ่กระเป๋าเล็กนะครับ หัวใจหลักของมันก็น่าจะเป็นการเย็บนะครับฝีเข็มทุกฝีนะครับสำคัญมากนะครับเพราะว่าเปรียบเสมือนหน้าตาของกระเป๋านะครับ ผมใส่ใจเรื่องการเย็บมากๆเลยนะครับลูกค้ามั่นใจ ผมก็มั่นใจนะครับขอบคุณสำหรับการสนับสนุนด้วยนะครับลูกค้าที่สั่งมาตลอดนะครับผมแล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากขายกระเป๋าหนังนะครับ ก็ทักเข้ามาที่เบอร์ 0624535267 นะครับแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ เข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับผม เนี่ยไปขายขั้นต่ำ6ใบนะครับขายดีรับรอง สวยงามนะครับ นี่ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็แพ็คนะฮะเดี๋ยวไปดูการแพ็คนะครับผม ครับต่อไปเราก็จะแพ็คนะฮะนี่แพ็คใส่ถุงแบบนี้เลยนะครับกันฝุ่นกัน คราบสกปรกนะครับผมให้สวยงามเรียบร้อยนะครับผมทุกใบเราจะแพ็คแบบนี้เลยนะครับนี่ ตอนนี้เราก็ งานเสร็จแล้วนะครับเราก็แพ็คจัดส่งให้ลูกค้านะครับผม ครับผม ยังไงก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็การรับชมคลิปผมด้วยนะครับ พ่อค้าแม่ค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามากันได้นะครับยังไงก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับ